อะไรนะ เดี๋ยวผมจะไปดูข้างหลัง
โปรโมชั่นพิเศษ
ไม่มีนะ
ใครสนใจ
ไม่มีอะไร
ถ้าใครอยากทดลองใช้ก็สั่งเป็นขวดได้นะคะ เป็นกระปุกค่ะทุกคน
อ่ะ เดี๋ยวปิดประตูให้ยายลองก่อนนะครับผมนะ
ของแพงมันก็แดง
แม่ มัน
ก็ดี ของ
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี
ของฟรีมีอยู่นี่จะให้เหรอ จะให้แล้วนี่ของฟรี
ให้แล้วนี่
แม่บอก
เออ
เอายายลอง
เออ ยอให้ผม ยอให้กระเป๋าที่ผมใช้ไม่ได้ดิ
เอ้ย นู่นเลย เสียใจนะคะ สจ และเสียใจ
เดี๋ยวค่อยจะทำคลิปก่อนนี่
โอ้ ตลอด
เดี๋ยวซื้อให้
เพราะว่ากระเป๋านี่น้องเปรี้ยว เมื่อวานนี้ก็น้องเปรี้ยวอยากได้
เออ คุณแม่มาลี คุณแม่เมย์บอกว่า โห คุณยาย ถ้าค่อยจะให้ ค่อยก็ให้เขาแล้ว ค่อยอยากให้คุณยาย
FC นะครับ เดี๋ยวลองเอาอะไรมาให้ผมครับ
เป็นชุดค่ะ
นะคะ สั่งค่ะ หมดพอดี ขอบคุณค่ะนะคะ
อยู่ไหนวะ
ลองเอาอะไรให้ผม FC
เอาของดีสิคะ หน้าดำคล้ำเครียด คุณต้องใช้ครีมสบู่วัดดะ ครีมวัดดะ
เรียกสักหน่อยพี่น้อง
อันนี้ของยาย ของป้าแตนก็โฆษณาไปเลย
แพงแต่ดีซื้อค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณยายมากครับ ยายเอามาให้
อ่ะ เนี่ย สบู่หนึ่งก้อนแล้วครีมหนึ่งหลอด
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครีมกันแดด
นี่ครีมแดดวัดดะนะครับ FC
ให้เป็นของขวัญด้วยเด้อ
ขอบคุณยายมากๆ
เพราะยายไม่มีเงินที่จะให้ ให้แต่
ขอบคุณมาก
สินน้ำใจนิดหน่อย
ขอบคุณยายรองมากๆครับ ยายรองเป็นคนน่ารัก FC ครับ ก็เอาของมาฝากนี่ครับ เป็นครีมวัดดะครับ สามารถซื้อได้ในช่องของยายรองนะ FC นะครับ ช่องยายรองนะครับ ครีมวัดดะแล้วก็กันแดดวัดดะนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ทาเลย ทาถูสบู่แล้วก็ทากันแดด ไม่ต้องทาครีมอะไร สู้เลยแดดเนี่ย
ครับ
เด้งใส่หน้ามันเลยตะเวนเนี่ย
อย่า ดูป้า ดูป้า
อะไร ป้าเขาก็ชวนป้าที่เขามีสีตา
น้ำตาลเปรี้ยวบอกว่าแต่หนูว่าครีมป้าคุณภาพเกินราคาค่ะ แน่ ใช้ติดต่อกัน
เดี๋ยว ยายจะมาบอกว่ายายไม่ได้ไปที่อุบลนำเด้อ ตาถาไม่สบาย
ตาถาเป็นไร
เขาไข้เมื่อคืนนี้ยังไม่ตื่นเลย
อ้าว ตาถาไข้
ป้าส่งอเมริกาเท่าไหร่คะ
เด้อ นาที
ครับ ครับ ยายจะบอกแจ้ง ไปแจ้งลุงข้างหลังบ้านเลย
แจ้งเจ้านี่ก็ได้
ไม่ได้ต้องแจ้งลุง แจ้งผมได้ไง
อาจารย์สลาขั้นเท่าไหร่
โอ้ ต้องไปแจ้งอันหัวหน้า
หัวหน้า
เวลาไลฟ์สดต้องเงียบ เราขายของอยู่ สวนเสียน สวนเสียนอยู่
ไม่ได้
ไปอยู่หลังบ้านพระเจ้าน่ะไม่ไง
เฮ้ย
อ้าว เขาคุย
ไปหา ไปบอกแจ้งหัวหน้า
เดี๋ยวค่อยจะไล่นำเจ้าอยู่นั่นน่ะ อย่าให้เลยนะ
ไปไล่ขายของ
ขี้ดีดหูด้วยนี่
ไปตั้งกล้องเลย
บ่ได้ให้ผู้ใดแซงหรอกช่องเพิ่นนะ ผู้อื่นเว้าแซงบ่ได้ค่ะ แต่เพิ่นเว้าแซงผู้อื่นได้ค่ะ
สวนไปสวนมายายขายของอยู่
อ้าว เดี๋ยวนาที ก็จะเว้า 1 ชั่วโมง
ให้ป้าแกไลฟ์ก่อน
ขายของซะก่อน ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหลังบ้านก็ได้พุ้นน่ะ ย่านคือแดดบ่
ค่อยมาสั่ง ค่อยมาสั่งว่าค่อยบ่ได้ไปนำชุมเจ้า
จ้า
ตาถาบ่สบาย
ไผบ่สบาย
ตาถาไข้ยังบ่ตื่นอยู่ มันไปส่งบักเล่มื้อเช้าน่ะ กระท่อมเป็นแล้วอื่น
แต่คือบ่จับเบิ่งหน้าผากแล้วฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนหั้นแล้วเนาะ
กินยาแล้วบ่
กินแล้ว
เรียบร้อย น้ำห่มผ้าเองก็เซา
จักแล้ว คำเราไม่เคยไข้จักเทื่อ
เออ ก็แม่นต้องถามบ่เคยไข้เลยเนาะ
ไปหาหมอ
ไปแล้ว
ไปหาหมอแหละ
เดี๋ยวไปหาลุงก่อน ไปรายงาน
จะพาเราไปหาหมอเหรอยาย
ไปแล้วมื้อเช้านี้ค่ะ เราก็เอายาให้อยู่
ไปหาลุง
หมอตรวจไข้หมอไม่บ่
ไปหาหมอสิได้
แต่ลุงถามบ่เคยไข้คือว่า
โอ้ เราก็กินอันนั้นแหละ กิน เราบ่เคยไข้เนาะ คนบ่เคยไข้มันไข้หึงอยู่เด้อ อย่าว่าได้สมบัติกูเอาหมด
ห่ม มาสร้างว่าแหละ ห่มผ้าหลายๆ เอาผ้าห่มตุ่มเหล้าห่มเลย
ให้เหงื่อออกบ่
ไปโลดให้เหงื่อออก
กินยาแล้ว 4 เม็ด
โอ้
พาราบ่ พารา
ทั้งพารา ทั้งฟ้าทะลายโจร ทั้งกระชายขาว ทั้งกระชายดำ
บ่ได้ชอบหยัง ชอบหยังกินยาหลายหั่นล่ะ
คำอยากให้มันหายเนาะ
โอ้ย จะมาสร้างว่าเด้ ยาพาราเขาไม่กินเกินวันละ 4 เม็ด แต่ว่าเทื่อเดียวให้ละ 4 เม็ด
อ่ะ ให้มันหายโลด
ฟ้าทะลายโจรเข้าไปอีก ยังอีกบาดเนี่ย
ฮะ กระชายขาว กระชายขาว ฟ้าทะลายโจร แล้วก็
ทุกอย่าง
พาราเซตามอล แต่สงสัยมันจะเซใส่ยายนี่นะ
ไปดูน้าแตดีกว่า
อุ้ย
น้าแตขึ้นไลฟ์เหรอ บ๊ายบายจ้ะ กาแฟเย็นนะคะ
เดี๋ยวค่อยจะไปหาลุงก่อน
ไปหาลุง ไปหาลุง
ไป ไป ไปก่อนเด้อ
ฮะ เจ้าสิไปเบิ่งน้าแตบ่
ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง
อ้าวบ่ รู้จักแล้ว มันยังบอกผิดอยู่
มันออกในช่องอากาศด้วยป้า
ค่อยฮู้จักแล้ว
นะยายแต่ว่าที่คอยเป็นตาได้ขายครีมอยู่บ่
ฮะ ได้ขาย เขาก็ซื้อของข่อยอยู่เด้ ได้ตัง ข่อยได้ค่าคอมตั้งหลายแม่
แม่นบ่ยาย
เอ้โธ่ ย่าอาชีพเท่าข่อยอยู่บ่เดือนนี้
แม่นบ่
โอ้ย แม่ เพิ่นไทยว่า เพิ่นไทยว่าซื้อถูก
สองเฒ่าเพิ่นแค่
ข่อยไทยว่าบ่ซื้อถูก
เออ
ไม่เท่า
ได้ลองสมุยจะคืองามไหมยังน่าจะคือเนียนขึ้นเรื่อย
ใช่ พีทีสกิน
ทีพี ทีพี
นั่นแหละ เจ้าค่อยน่ะสนใจว่าชื่อนาทีหลายหั่นน่ะ
เออ ทีพีสกิน
จักอันใด
ทีแปลว่าแตน ฮะ พีแปลว่าพล
เออ
ทีพีแตนพล
ทีพี
เออ เอามันถึง
สแตน
เออ ทีแปลว่าแตน
หั่นน่ะ
พีแปลว่าพล
เจ้าอย่ามาเว้าชูนค่อยแม่ค่อยไปนำนี่
สู้เนี่ยเป็นพี่ที่ พี่ที่
เออ ทีพีสกิน
เออ
สั่งซื้อในช่องป้าจำลอง ช่องนาทีไม่ต้องซื้อ
อ้าว ไม่สร้างมาแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
พี่แล้วก็ไปแล้วดิ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปก็เด้อ เว้าหยอกซื่อ
ฝากซื้อผ่านช่องยายรองนะ ป้าจำลองสหาย
เดี๋ยวคอยจะไปหาลุงพล ไปทางนั้นก็ได้ปะ
บ่ได้ ไปทางผิด
เอาเขาตันเลยสิ
มันกรีด มันอันนี้ มันหอม
อีหยังเกาะ
มันหอม มัน
แม้มันกรีดภาษาไทยเขาจะรู้ไหมวะ มันกรีดวะ
มันพูด มัน
เดี๋ยว
อันนี้
ตาหนิงยืนจอกป๊อกอยู่เนี่ย
เมื่อคืนนี้คือมาไป
เอ้า เจ้าใส่เสื้อถืกอยู่บ่
บ่ เอาถือเคย
โอ้
มันสีจาง
แม่นอยู่บ่
เออ ยังบ่เชื่ออยู่
ข้อยบ่ได้เชื่อคนง่ายๆเด้อเนาะ ข้อยบ่ไปแล้ว ตาถาไข้ เห็นบ่ เรางอกอยู่เมื่อวาน เราเหงาอยู่เห็นมะ
บ่
เราเหงาอยู่ที่กินกันน่ะ
ข้อยละถาเจ้าข้อย
โอ้ย บ่ได้ ข้อยสิไปปะสามีข้อยได้จังใดเนาะ
โอ้
มันนอนยังบ่ตื่นอยู่ได้
เอาไป
ปะกันไม่ได้เนาะ
ปะบ่ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาบอส
บอสพล
บอสพลอยู่ไหนวะ หลายคนแท้วะ
โยไปซื้อไอ้นี่หน่อยครับ ไปตัดลูกหมู
มีแต่คนเข้ามาในนี่เนาะ ลุง ค่อยมาบอกเจ้าเด้อว่าค่อยบ่ได้ไปนำได้ ตาถาบ่สบาย มันไข้เมื่อคืนนี่
ไปไหน
เอา มันไข้
ไป
มันไข้แฮง
ไข้หลายมื้อปานนั้นบ่
จักแล้ว คำมันมีเคยไข้เนาะ
ยาพาราอัดเข้าไปโลด
พอเลย ค่อยให้ไปตั้ง 5 เม็ดแล้ว นอนคุมโป่งอยู่เดี๋ยวนี้ ป้าแตนว่าอยากคุมแล้วเด้อว่ะ
ถ้าเกิด 5 เม็ดก็ยังไม่นี่ก็เป็นกำเลย โปะเข้าไปเลย
เจ้ารับผิดชอบบ่
เอา
อันตอบค่อยบ่ได้ค่ะ
เออ เจ้ากินยาพาราแล้วก็
ค่อยนั่นเด้อ ค่อยให้ลากระชายดำ ยาพารา 2 เม็ด แล้วก็
กระชายดำสูงยังบัดนี้
กระชายดำ แล้วก็ฟ้าทะลายโจร ค่อยให้ไปเลย
มีอะไรอะไร ดีคอเจน ดีคอเจนกับพาราน่ะ เอาใส่คู่กัน ถ้าสั่นก็ไปซื้อยาชุดก็ได้
ร้านหมอ ร้านสิเลอ ไปหาหมอ
ร้านหมอแก้ว ร้านหยังก็ได้ครับ
ยาเป็นชุดหนึ่งเอามาโปะเลย
ยาชุดอะ ยาชุดแก้ไข้อะ
บอก
บ้านเฮาได้อยู่ว่ะยาชุดอะ
ไม่มีเนาะ
แล้วที่คิด
สมัยตะกี้เรามีอยู่ได้เนาะ
ถ้ารพ.สต. ก็มีพาราแก้อักเสบ
เออ เขาแค่นะ
แก้แพ้ นอนหลับ
เป็นไรเหรอ ตาเป็นไรคะ
ไม่สบาย
ยาชุดละกาย ก็หมคุ้มแหละยาย
โอ้ คุ้มแล้ว ค่อยให้ อุ้ย เสียงอันนี้เนาะ